ย้ายทำเลใหม่กันแล้วนะครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมดีกว่าเดิมเสมอนะครับ วันนี้ก็วันที่ 24 ตุลา 67 นะครับ ปรับเปลี่ยน ตั้งตลาด ขยาย รองรับแม่ค้าที่เพิ่มขึ้นอีกรอบนะครับ ก็ ตลอดไอซีซั่นนี้หลบมา เจอพี่เบิร์ดได้ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ พา เด็กพาลูกหลาน หนูๆมาเป็นผ้าบาติกด้วยกันนะครับ เนี่ยร้านพี่เบิร์ดอยู่มุมนี้นะครับ ร้านที่สองจากฝั่งใหม่นะครับ จะพบกับสินค้ามากมายนะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไทยบาติก แล้วก็สหกรณ์การเกษตรเจริญพัฒนาห้วยยูงจำกัด แล้วก็ที่ว่าเป็นกระแสตอนนี้ก็คือสินค้าของไทยเด็ด เด็ดผ้าบาติก ของ ปั๊ม ปตท. PT Station นะครับ ก็มีนะครับ สินค้าไอซีซั่นนี้มาเลือกชมกันได้นะครับ ที่ร้านนี้นะครับ โอเคนะครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมดีกว่าเดิมเสมอนะครับ